โอ้ย เย็ดโดโอ้ยเข้าป่าแล้ว โอ้ยเข้าป่า โอ้ ครับก็กลับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ วันนี้ผมอยู่ที่คลองจระเข้นะครับก็เป็นหมายเก่าที่ผมเคยลงรอบที่แล้วนะครับ ก็พอดีว่า จะมาลง ตรงหมายเสาไฟล้มนะครับมาไม่ทันเขา <laughs> ออกบ้านสายนะครับก็เลยขับรถเลยมานะครับมาลงหมายเก่านะครับตรงนี้ก็ จะเลยโครงการละลินมาแล้วนะครับ ก็จะนี่นะครับก็สังเกตกอไผ่นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นโครงการเอื้อนะครับบ้านเอื้อนะครับนี่โครงการเอื้อนะครับ ก็ตรงที่จอดรถก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้านะครับปังปิ้งปังเย็นนะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับหมายที่ผมลงนะ ก็ประมาณนี้จะเลยโครงการละลินมาแล้วนะครับโครงการละลินจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเลยมาแล้วนะครับเลยมาประมาณ 400-500 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับหมายก็ค่อนข้างโอเคนะน้ำผมว่าน้ำดีนะวันนี้แล้วก็น้ำไหลด้วย นะครับผมว่า มีโอกาสลุ้นนะมีโอกาสลุ้น นะครับวันนี้ก็มาตียี่สกล้วนๆนะมาตียี่สกอย่างเดียวนะ น้ำไหลนะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างดีน้ำลงนะน้ำลดนะครับ นี่น้ำไม่เยอะนะ น้ำถือว่าน้ำลดนะครับ ก็ขออย่างเดียวนะอย่าฝนตกก็พอดูสภาพอากาศ ฝนอย่าตกก็พอนะ <laughs> โอ้ชีวิต ครับ ในส่วนของเหยื่อก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับชุดตัวแต่งหัวเชื้อผลไม้รวมตัวแต่งอะไรเหมือนเดิมนะครับออกหมายคลองออกหมายอ่างผมก็ชุดเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะใช้เป็นตัวเกี่ยวเป็น มันหมูหมักน้ำแดงนะครับประมาณนี้แล้วก็ตะขอผมจะใช้เป็น กามาเบอร์7นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตะกร้อก็2เซนนะครับ2เซนกามาเบอร์7นะครับประมาณนี้ ตะกัว20กรัม30กรัมนะครับแนะนำนะถ้าน้ำไหลนะครับ อันนี้ตะกัว20กรัมนะ ครับก็ประมาณนี้ เหยื่อเหมือนเดิมนะครับปั้นประมาณนี้เกี่ยวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ2ตะขอ ตะกร้อตายนะครับตะกร้อรีเวทนะครับผมไม่เล่นตะกร้อวิ่งแล้วนะครับก็มาเล่นตะกร้อตายอย่างเดียวนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับตอนนี้ก็ 8:39แล้ว ลงเบ็ดกันเลยดีกว่าเนาะเราสายแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มาลุ้นกันดูนะครับวันนี้มาเล่นยี่สกอย่างเดียว ลุ้นกันดูจะมีผลงานหรือเปล่านะครับแล้วก็เราไม่ค่อยได้ออกหมายโดยพักหลังๆนะครับ ก็จะพยายามนะครับออกหมายบ่อยๆนะโอเค โอเคครับเดี๋ยวลงเบ็ดลงอะไรกันเลยดีกว่าเสียเวลามาเยอะแล้ว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
มาแล้วครับตัวแรกครับ โอ้ย
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
เอา เนี่ย ตัวแรกครับ ปลานิลไซส์สวยเลย ปลานิลไซส์สวยเลยนะครับนี่ โอ้กินมันหมูนะ มาเร็วอยู่นะครับ <laughs> เพิ่งผ่านไป 20-30 นาทีเอง ปลานิลอีกตัวครับ ไซส์โอเคอยู่นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ 10:30แล้วนะครับก็ ช่วงเช้านะครับ 8 โมง 9 โมงนะครับมีแต่ปลานิลเข้านะ สามตัวมั้ง นะครับ ปลานิลไซส์สวย2ตัวนะครับแล้วก็ปลานิล เล็ก อีกนะครับ ก็ สายขาวเพิ่งเข้าเมื่อกี้นะครับ 10 โมงพอดีเลย ตะเพียนเข้า2ตัว นะครับก็ได้ตะเพียนไซส์สวยมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ตะเพียนเริ่มเข้าแล้ว นะครับ ก็แปลกนะครับปกติ จะต้องเป็นสายขาวเข้านะครับแต่วันนี้ปลานิลเข้าก่อนนะครับ สายขาวเพิ่งเข้าเมื่อกี้เอง 10 โมงนะครับ แต่ก็มีไซส์สวยมาอยู่นะครับ ปลานิลค่อนข้างเข้าจัดนะปลาเล็กนะครับตอดมีแต่ปลานิลเล็กทั้งนั้นนะครับตอด เล่นเหยื่อจนเกลี้ยงเลยนะครับ น้ำก็ดีนะครับ น้ำก็ไหล บรรยากาศก็โอเคนะครับ แดดดู แต่ยี่สกยังไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ <laughs> โอ้แต่ว่า เห็นตะเพียนเข้าเนี่ยผมก็ว่าคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเห็น ยี่สกนะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง 10:30 เองนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะ ว่าจะมียี่สกเข้าไหมนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าปลานิลน้อยจะกวนจัดมากเลยนะครับปลานิลน้อยนะ โอเคครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
มาแล้วครับสายขาว หวังว่าจะมียี่สกนะ สายขาวเข้าแล้ว ได้เลย เอ้า โอ้ พูดถึงก็มาเลย นวลจันทร์ครับ <laughs> ไซส์ประมาณนี้ไซส์แว้นนะ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ โอ้พูดถึงก็มาเลย นี่ ไซส์แว้นเก็บไว้ก่อนนะ โอ้ นะครับ ใหญ่สุดที่เคยเท่าที่เคยได้มานะ <laughs> ซักเกอร์นี่ ขอย่านแล้ว อุ้ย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  โอ้ โอ้ อุ้ย โอ้ย เย็ดโดโอ้ยเข้าป่าแล้ว โอ้ยเข้าป่า โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยทำไงวะเนี่ย เย็ดเข้ โอ้ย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  เช็คดูน้ำหนักนะไซส์สวย โล3ครับ โอ้เหนื่อย ไปลื้อปลาเมื่อกี้ปลาเข้าป่า โล3ครับ เห็นป่ะไม่รู้เห็นเปล่า โล3 55ใส่สวยฮะนี่ มาแล้วมาแล้ว นึกว่าจะไม่เห็นตัวนะ โอเคอยู่นะฮะไซส์โล3นะครับ โอ้วิ่งเข้าป่าเลยเมื่อกี้ โหดโหดโหด
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ผลงานครับผม นี่นะครับ ก็ได้ ยี่สก ไซส์โล 3มาตัวหนึ่งนะ ไซส์สวยอยู่นะ ครับ นะครับ โอ้รอบนี้โอ้โห รอบนี้ปลานิลเยอะมากเลย นะครับปกติไม่ค่อยได้นะครับปกติ2ตัวนี่ถือ2ตัว3ตัวถือว่าเยอะแล้วนะครับปลานิลเนี่ย บางรอบนี่คือไม่ได้เลยปลานิลได้แต่ตะเพียนกับยี่สกนะครับ ยี่สกไซส์สวย ดูแต่รอบนี้ปลานิล เพียบเลยนะดู ถือว่าได้เยอะมากนะครับ <laughs> ผิดคาดมากนะครับ นี่นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคลองจระเข้นะครับดู ปลานิลล้วนๆเลยนะครับยี่สกได้ตัวเดียว ได้นวลจันทร์แว่นตัวหนึ่งนะครับ ปลาตะเพียนก็ได้ไม่กี่ตัวเอง3ตัวปลาตะเพียน ดู 3-4 ตัวปลาตะเพียน ดูปลานิลดิ เกิดอะไรขึ้นกับคลองจระเข้นะครับ ปกติผมแทบจะไม่ได้ตัวเลยนะปลานิลเนี่ย ได้2-3ตัวนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ บางรอบ เนี่ยผมไม่ได้ปลานิลเลยนะแต่รอบนี้ครับปลานิลดูดิเพียบเลยดู นะครับแต่ก็มีไซส์สวยอยู่นะเนี่ยครับนี่ ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่นะปลานิลนะครับ แปลกมากนะ ก็ไม่ได้มา เดือนกว่าเกือบ2 เดือนเกือบน่าจะเกือบ2 เดือน2 เดือนนั่นแหละครับ นี่ดู คลองจระเข้นะฮะ ปลานิลนะแปลกมากสำหรับผมถือว่าแปลกนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้นะ หลักๆผมก็จะได้ปลาตะเพียนปลายี่สก นะครับ สำหรับหมายคลองจระเข้นะ ครั้งนี้ถือว่า แปลก แต่ว่าปลานิลก็ไซส์โอเคอยู่นะครับไซส์โอเคอยู่ ไซส์ทอดกรอบนะ ประมาณนี้นะครับยี่สกก็ไซส์โล 3นะ ก็โอ้โห ดูเละเลยนะครับกว่าจะเอาขึ้นได้นี่คือสภาพเอา ลงไปเอา ยี่สกในน้ำนะดู สภาพเละเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้พอมีผลงานอยู่นะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เลนะ ก็ได้เล่นอยู่ยี่สกนะครับตัวหนึ่งนะ ก็มีปลานิลไซส์ก็โอเคอยู่ มีนวลจันทร์น้อย <laughs> ตัวหนึ่ง โอเคครับสำหรับหมายคลองจระเข้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีจะไปที่ไหนนะครับแต่ว่าช่วงนี้เวลาออกหมายก็น้อยหน่อยนะครับไม่ได้ออกบ่อยเหมือนแต่ก่อน นะครับก็ ไม่ค่อยมีผลงานนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับยี่สกไซส์สวยๆเนาะ ประมาณนี้ โอเคนะครับกับหมายคลองจระเข้ใหญ่นะครับ ก็อยู่ข้างหลัง เอื้อนะตรงนี้โครงการเอื้อนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากครับ